ตามปกติฮวงจุ้ยจะดีหรือไม่ดีนั้น ขึ้นอยู่กับความสมดุล ของพลังหยิน หยางเป็นหลัก ฮวงจุ้ยที่ดีสำหรับ อยู่อาศัยของคนเป็น ควรเป็นสมดุลแบบที่มีพลังงานหยางมากกว่าพลังงานหยิน และ ฮวงจุ้ยที่ดีสำหรับสุสานป่าช้าที่ของคนตาย ควรเป็นสมดุลแบบที่มีพลังหยินมากกว่าพลังงานหยาง พลังหยิน และพลังหยาง มีการเปลี่ยนแปลงกันไปมาอยู่ตลอดเวลา จดไม่ทันยกมือนะถ้าอยากจะจดนะครับ แต่ถ้าไม่อยากจดก็จดแบบเหมือนป๋าจดอะจดแล้วก็ลากลึกแล้วกลับไปก็อ่านไม่ออก หนังสือเต็มบ้านเลยจดได้เต็มบ้านเลยหลายเล่มเลยแต่อ่านไม่ออกยิ่งนานยิ่งอ่านไม่ออก จดให้มันจำจดประคองให้สมองมันโฟกัสอยู่มันจะได้จำได้ นะครับยังไม่รู้จังหวะกันนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ทันจริงก็ยกมือไม่ต้องเกรงใจก็จะได้รู้ว่าควรช้าควรเร็ว ต่อนะครับจากพลังงานหยางไปเป็นพลังงานหยิน และจากพลังงานหยินไปเป็นพลังงานหยาง ในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงฮวงจุ้ย ก็ทำโดยการ คำนึงถึงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพลังงานหยินหยาง และภายหลังจากการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงฮวงจุ้ยแล้ว ก็ยังต้องคอยตรวจตราดูแลอย่างสม่ำเสมอ เพราะฮวงจุ้ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่คงตัว อาจารย์ยกตัวอย่างไว้นิดหนึ่งแสงสว่างมาก แดดจัดเสียงดัง ผู้คนขวักไขว่เป็นสภาวะหยาง ความมืด เงามากความเงียบ เป็นสภาวะหยิน อันนี้พูดถึงเรื่องสภาวะของพลัง ต่อไปเลยนะ ภายในอาคารบ้านเรือน สภาวะหยินหยาง มีผลกระทบ ต่อการเคลื่อนตัวของพลังงาน โดยเฉพาะ เมื่อเป็นสภาวะหยินมาก พลังจะหยุดนิ่ง อุดตัน ทำให้ฮวงจุ้ยเสีย การแก้ไขหรือปรับปรุงฮวงจุ้ยที่เกิดจากสภาวะหยินมากเกินไป ทำได้โดยการเพิ่ม หรือ กระตุ้นด้วยสภาวะหยาง เช่นถ้าบ้านเงียบเหงา ห้องมืดและเย็น ก็อาจแก้ไขได้โดยการเปลี่ยนสี ห้องใหม่ ให้เป็นสีสว่าง เปิดวิทยุทิ้งไว้ตลอดทั้งวัน เลี้ยงปลาในตู้ที่ปล่อยฟองอากาศอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทั้งหมดนี้ คือการเสริมสภาวะหยางให้เพิ่มขึ้น นะ พักหายใจ อธิบายจริงๆในนี้อาจารย์เขียนไว้นะแต่ว่าป๋าไม่อยากอ่านเดี๋ยว คนมาใหม่หรือว่าเราไม่เข้าใจจะงงจริงๆอาจารย์ให้ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนี่ก็เป็นการเพิ่มสภาวะหยาง อย่างหนึ่งเหมือนกันนะแต่ว่าปัญหาของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็คือเรื่องของกลิ่น นะครับแล้วก็เสียง เพราะฉะนั้นถ้าเราควบคุมสองอย่างนี้ได้ดีเนี่ยการมีสัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้เสียหายแต่ว่าที่มันเสียหายเพราะว่ากลิ่นแล้วก็เสียงของมันรวมถึงที่อีกอันหนึ่งที่แก้ยากก็คือลมหายใจมัน ลมหายใจมันมีสภาวะเป็นหยิน นะเราใช้ลมหายใจ กับสัตว์ไม่ได้เพราะฉะนั้นบ้านที่มันเล็กเกินไปก็อันนี้ไม่ควร แต่ถ้าพื้นที่ใหญ่มากอย่างเงี้ยอย่างบ้านภูเขาอะทำไมท่านอาจารย์มีสัตว์ปีกเยอะ สัตว์ปีกเนี่ยเป็นตัวแทนของสภาวะความเป็นหยาง เวลาพวกเราไม่ได้ไปวันธรรมดาอย่างเงี้ยที่รีสอร์ทมันคนไม่เยอะแต่ว่าถ้ามีนกร้องมีเสียงนกมีนกยุงเดินมีเป็ดมีห่านเดินมันก็เกิดสภาวะความเป็นหยางทั่วพื้นที่อันนี้ก็คือสิ่งที่ท่านอาจารย์วางไว้แล้วก็เอาไว้ใช้ที่บ้านภูเขาการเลี้ยงสัตว์ก็เหมือนกันมันต้องมีพื้นที่มีโซนมีแอเรีย นะอันนี้คือให้เข้าใจเรื่องบทความพวกนี้ไว้ก่อนนี่เป็นเบสิกที่ท่านอาจารย์สอนไว้ นะ เมื่อกี้พอหยินเยอะเกินไปเราก็ทำบ้านเราให้มีสภาวะความเป็นหยางใช่ไหมเนี่ยที่เราอยู่แล้วมันไม่รุ่งเรืองเพราะว่าสมมติมันมืดมันทึบมันดำเราก็ยิ่งอยู่แบบมืดๆทึบๆดำๆรกๆสภาวะพวกนี้คือหยินทั้งหมดเลยรกเนี่ยของเยอะเกินไป ของเยอะอยู่นิ่งๆเนี่ยเรียกว่าหยิน ก็คือความรก ความมืด หยินความชื้นเป็นหยิน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเบสิกในการเรียนเราพอเราเรียนฮวงจุ้ยปุ๊บเสมือนสมัยก่อนที่ท่านอาจารย์สอนอย่างแรกที่ต้องกลับไปทำก็คือปรับบ้านให้มีสภาวะความเป็นหยางมากขึ้นก่อน เปิดไฟทิ้งไว้ในบางห้องที่ไม่มีคนอยู่เปิดประตูไว้เปิดเสียงเพลง นะ หรือว่ามีอย่างที่บอกว่ามีน้ำมีตู้ปลา ป๋าก็นึกถึงเหมือนที่หลวงพ่อบอกเหมือนกันนะไอ้สวรรค์หรือเทวดาเนี่ยอันนี้ตีความเอาเองว่าเวลาเราได้ยินเสียงน้ำ เสียงน้ำเบาๆเสียงน้ำไหลเหมือนเวลาเราเปิดกงจักรน้ำเนี่ยถ้าเราอยู่ไกลๆเราจะได้ยินเสียงมันจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กอย่างเงี้ยอันนี้คือสภาวะความเป็นหยาง มันก็จะกระตุ้นให้เกิดความเป็นมงคล นะ ในบ้านเราเหมือนกันถ้าเราไม่มีไฟเปิดเลยพลังงานมันเข้าไปอยู่ในห้องปุ๊บมันจะเริ่มนิ่ง พอพลังงานมันอยู่ในห้องที่ปิดนานๆมันก็จะนิ่งแล้วก็ตก หนักตกลงพื้นห้องนั้นมันจะเหม็นอับ ทดลองก็ได้ไอ้กระป๋องเปล่าอ่ะเราลองปิดมันไว้อ่ะ ไม่ได้ใส่อะไรนะปิดไว้เฉยๆแต่ว่าทิ้งไปสักพักหนึ่งเรามาเปิดดม มันจะมีกลิ่นของมันที่เราเรียกว่ากลิ่นอับ พวกนี้คือสภาวะความเป็นหยิน เพียงถ้าเราอยู่บ้านเราแล้วคนน้อยเนี่ยก็มันก็คือทฤษฎีที่ท่านอาจารย์บอกบ้านใหญ่ คนน้อย ทั้งบ้านก็มีสภาวะความเป็นหยิน ใช่ไหม มันเชื่อมโยงกันหมดเลยเพราะคนน้อยปุ๊บถ้าเป็นบ้านเดี๋ยวนี้นะมีปลวก บ้านที่ไม่ค่อยมีคนอยู่ไม่มีการเคลื่อนไหวเยอะๆนานๆก็มีปลวกไปอยู่แทน ใช่ไหม ปลวกก็เป็นสัญลักษณ์อะไรเวลาเราเรียนแล้วอาจารย์เคยสอนปลวกกองทัพมดเนี่ยเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นสภาวะเป็นสัญญาณเตือนของความล่มจม ของความเสียหายในทางฮวงจุ้ย เพราะว่าก่อนที่มันจะเกิดเป็นรังอยู่ได้เนี่ยมันอยู่ในสภาวะที่เป็นหยินมาก่อนหยินนานเกินไป บ้านมันไม่ได้ถูกถ้าบ้านไหนที่มีสภาวะความเป็นหยางอยู่สิ่งพวกนี้มันจะไม่เกิดขึ้น นะอันนี้คือเรื่องที่จำเป็นอย่างแรกเลยที่ต้องไปทำก็คือปรับสภาวะบ้านตัวเองให้มันมีสภาวะความเป็นหยางเหมาะสำหรับคนที่มีชีวิตก่อน นะ แล้วก็ถ้าจำได้ก่อนหน้านั้นย้อนไปอีกป๋าสอนเรื่องสมดุลของสภาพแวดล้อมทั้ง4ด้านหน้าบ้านเรา จำได้ไหม อันนี้คือภายนอกละ หลังบ้านเป็นเต่าดำต้องมีสภาวะเป็นหยินมากกว่าหยาง หน้าบ้านต้องเป็นหยางมังกรต้องเป็นหยางมากกว่าหยินเสือต้องเป็นหยินมากกว่าหยางเราก็ไปเทียบเอา จับคู่เอา อันนี้คือสภาพแวดล้อมนอกบ้านแต่ตอนนี้เนี่ยที่เรามาสอนตั้งแต่คราวที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้โฟกัสที่นอกบ้านละเรามาโฟกัสบ้านน้อยเราเนี่ยว่าจะแก้ไขยังไง เราต้องเข้าใจก่อนว่าการทำฮวงจุ้ยเราต้องควบคุมแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นะเราอยู่กับมัน ต่อเนื่องไป อาคารบ้านเรือนที่มีฮวงจุ้ยที่ดีจะต้องมีสภาวะหยางมากกว่าหยิน แต่ถ้ามีมากเกินไป ก็ทำให้ฮวงจุ้ยเสียได้เช่นกัน รวมทั้งทำให้ผู้อยู่อาศัยสูญเสียกำลัง การแก้ไขทำได้โดยการเพิ่มสภาวะหยินเข้าไป เช่น การปรับลดแสงลง การใช้เครื่องเรือนสีเอิร์ธโทน หรือสีทึบๆ การติดตั้งและปิดม่าน เป็นต้น นะอันนี้เรียกว่าโอเวอร์หยางทำให้นอนไม่หลับ บ้านสว่างมากเกินไปเหมือนเวลาเราอยู่คอนโดแล้วมันไม่มีม่านเลยอย่างเงี้ยมันโดนแดดทั้งหมดอย่างเงี้ยอันนั้นก็ฮวงจุ้ยเสียเหมือนกันพวกที่อยู่คอนโดนะก็ต้องระวัง โดยเฉพาะห้องที่เป็นพวกห้องมุมพวกลุมพินี ที่มีแดดเข้าทั่วไปหมดเลย มันก็ต้อง balance ด้วยเหมือนบ้านท่านอาจารย์เพราะว่าหน้าบ้านอย่างบ้านเสืออย่างเงี้ยหน้าบ้านมันเป็นตะวันตก เพราะฉะนั้น ถ้าเราเปิดม่านตลอดเวลามันก็จะทำให้เกิดแสงแดดมากเกินไปฉะนั้นบางครั้งถ้าเราไปบ้านภูเขาเราก็จะเห็นท่านอาจารย์จะปิดม่านแต่เป็นม่านโปร่ง เฉพาะด้านหน้าบ้านไว้เสมอไม่ให้แดดมันจัดมากเกินไป คือความสว่างดีแต่สว่างเกินไปไม่ดี แสบตาเหมือนเคสที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่พี่รอนสอนว่าแก้ไขฮวงจุ้ยด้วยการใช้หลอดไฟ เพื่อเพิ่มแสงสว่างใช่ไหมการใช้หลอดไฟเพิ่มแสงสว่างดีแต่ว่าถ้าเรามองแล้วมันแสบตาอันนี้ไม่ดีเรียกว่าโอเวอร์เกินไป นะเพราะฉะนั้นโคมไฟทั้งหมดมันควรจะมีโป๊ะหรือมีโคม ห้ามเป็นดวงเปลือยๆแบบนี้ถ้าดวงเปลือยๆมันทำให้สว่างมากเกินไปหรือแสงที่มันมาจากดาวไลท์ที่มันพุ่งมาเป็นลำแสงแบบนี้ อันนี้ก็ไม่ดี เป็นอัปมงคลเหมือนกัน มันต้องดูว่าสมดุลมันมากน้อยเกินไปไหม นะ <coughs> จดต่อนะ การเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลก็มีผลกระทบ ต่อการเปลี่ยนแปลงสภาวะสมดุล หยินหยาง ดังนั้นจึงต้องคอยตรวจสอบและทำการแก้ไข เช่นเมื่ออากาศหนาวมีหมอกหรือฝนตก สภาวะหยินมาก คุณควรเปิดไฟให้สว่าง เปิดวิทยุหรือเสียงเพลง และถ้าวันใดมีแดดจัดอากาศร้อนอบอ้าวเป็นสภาวะหยางมาก คุณก็ควรเปิดพัดลมหรือเครื่องปรับอากาศ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นสิ่งธรรมดาสามัญ จนกระทั่ง หลายๆคน ไม่ได้ให้ความสนใจเท่าที่ควร การเปลี่ยนแปลงใดๆที่เกิดขึ้นไม่ว่ามากน้อยขนาดไหน ย่อมมีผลกระทบต่อฮวงจุ้ยทั้งสิ้น ต่อไป พลังหยินหยางของที่อยู่อาศัย พลังหยางเป็นพลังที่ทำให้มีการเคลื่อนไหวมีการเจริญเติบโต มีกิจกรรมและมีชีวิต ส่วนพลังงานหยิน เป็นพลังงานที่ทำให้เกิดความนิ่งสงบไม่เคลื่อนไหว และความตาย ดังนั้นสถานที่อยู่อาศัยจึงต้องมีพลังงานหยางมากกว่าพลังงานหยิน จึงจะถือว่าเป็นมงคลและมีโชคลาภ ด้วยเหตุผลดังกล่าว วิชาฮวงจุ้ยจึงได้กำหนดให้บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ควรตั้งอยู่ห่างไกลจากสถานที่ที่ปลดปล่อยพลังงานหยิน อยู่มาก เช่น โรงพยาบาล คุก สุสาน ป่าช้า โรงฆ่าสัตว์ ทั้งยังเน้นย้ำอีกว่าหากไม่จำเป็นแล้ว คุณไม่ควรที่จะเข้าไปอยู่ ในที่หรือบ้าน ที่เคยเป็นสถานที่เหล่านี้ เพราะพลังหยินยังคงล่องลอยและตกค้างอยู่ อันนี้ถึงตรงนี้อธิบายต่อ นะ เห็นไหมเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นกำหนดข้อห้ามทางฮวงจุ้ยที่ท่านอาจารย์บอกว่าห้ามไปอยู่บ้านที่เป็นปศุสัตว์อย่างเงี้ยไม่ได้เป็นบ่อปลาเก่าไม่ได้เป็นคุกเก่าไม่ได้ เป็นโรงพยาบาลเก่าไม่ดี นะ มันต้องดูสถานที่เลยนะแต่ถ้ามุติกิจการหยินเนี่ยไปอยู่สถานที่หยินเนี่ยรุ่งเรือง แต่อย่าไปหาทำ <laughs> มันอาจจะเกิดจากความฟลุกก็ได้ อย่างวอร์มอัพเนี่ยก่อนที่เขามาเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์เนี่ย จากร้านเล็ก เขาย้ายไปอยู่ร้านที่สองเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเก่า สมัยนู้นเนี่ยคนเชียงใหม่ก็รู้อันนี้โรงพยาบาลร้างเรื่องโรงพยาบาลหมอวง เป็นบ้านไทยแบบเก่าๆเป็นโรงพยาบาล หลอนๆหน่อยกลางคืนไปเที่ยวแล้วอาจจะมีสาวๆเยอะ <laughs> มองเข้าไปแล้วก็มีสาวๆเยอะเนี่ยจากตรงนั้นนะทำให้เขาขยายตัวแล้วก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็จนมีกำลังย้ายต่อไปก็มาอยู่ที่นิมมานที่ปัจจุบันเนี่ยพอย้ายมาอยู่นิมมานปุ๊บมันไม่เหมือนเดิมแล้วมันไม่ได้มีสภาวะหยินใช่ไหมการค้ามันก็เลยตกต่ำลงไปนี่เขาก็เลยเชิญท่านอาจารย์ไปเป็นที่ปรึกษาให้ดูแลฮวงจุ้ยตั้งแต่ ตอนย้ายไปอยู่ที่นิมมานก็จนถึงปัจจุบันนี่10 กว่าปี